สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมานำเสนอ ไข่เจียวแบบง่ายๆค่ะ ชื่อว่าไข่เจียวกะเพราค่ะ การทำก็ไม่ยากค่ะ ตอกไข่2ฟองลงไปในเนื้อหมูบดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกกระเทียมที่สับเรียบร้อยแล้วลงไปนะคะ ลงไปในไข่และก็เนื้อหมูค่ะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงปรุงรสดีค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ตีให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่ใบกะเพรา ตีใบกะเพราให้เข้ากัน แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นำไปทอดในน้ำมันร้อนปานกลางนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เจียวกะเพรา น่าทานมากเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ ราดด้วยพริกน้ำปลามะนาว แซ่บ มากเลยค่ะ